เป็นที่ทราบกันดีนะครับเมื่อ วันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับเป็นที่น่าตกใจแล้วก็เราเสียใจอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวว่าเรื่องของ PM 2.5 มันก็เกิดขึ้นทั่วๆไปแล้วมันก็วนอยู่อย่างนี้นะครับแสดงให้เห็นถึง คำพูดที่ไร้สมองนะครับและสองมือของท่านที่ไม่คิดจะแก้ไขปัญหาอะไรให้เราเลยนะครับผมในฐานะผู้แทนของชาวเชียงใหม่นะครับที่ทนทุกข์ทรมานนะครับบินมาเมื่อเช้านี้นะครับเพื่อมาร่วมแถลงนโยบายในวันนี้ก็3วันที่ผ่านมานะครับพวกเราก็ อยู่กันไม่ได้นะฮะเอาพูดกันตรงๆเราอยู่นอกบ้านไม่ได้นะครับถ้าเกิดจะพึ่งแค่เครื่องกรองอากาศนะครับก็แล้วชาวบ้านจะอยู่อย่างไรครับหน้ากากที่เป็น N95 ราคาเท่าไหร่ครับถ้าไม่เคยมารับทราบไม่เคยรู้หรอกฮะเพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสดีครับวันที่ 17 มีนานี้นะครับที่นายกรัฐมนตรีจะไปเยือนเชียงใหม่นะครับอยากให้ท่านโชว์สปิริตนิดนึงนะฮะไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับเดินขึ้นไปบนดอยนะครับไปอยู่บนนั้นสักชั่วโมงหนึ่งนอกจากจะไปเอาหล่อแล้วก็ใช้ อำนาจของตำแหน่งของตัวเองนะครับไปแฝงหาเสียงนะครับก็ลองไปใช้ชีวิตให้ลำบากดูสักแป๊บเดียวผมก็ดูว่าท่านจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับรวมถึงวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 14 มีนาจะขอเชิญสื่อมวลชนนะครับหรือว่าประชาชนนะครับให้กำลังใจ ผู้ยื่นฟ้องร้องต่อศาลปกครองนะครับในคดีที่ให้รัฐบาลออกมาปกป้องสุขภาพของคนภาคเหนือ นะครับก็พรุ่งนี้จะมีศาลปกครองตัดสินนะครับว่า จะมีความเห็นอย่างไรนะครับที่ท่านขออนุญาตเอ่ยนะคุณภูมิวชิระเจริญผลิตผลนะครับเป็นผู้ยื่นฟ้องรัฐบาลไปนะครับ อีกนัยยะหนึ่งนะครับที่ต้องขอเอ่ยนะครับในเรื่องของพรบอากาศสะอาดนะครับณตอนนี้ในปัจจุบันนะครับเหลือของฉบับของพรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะครับในสภา ท่านตีตกไปเลยฮะ แต่ขอท้าทายท่านแสดงความจริงใจครับมีอีกฉบับของภาคประชาชนที่ลงนามโดยประชาชนที่ได้รับเสียงเดือดร้อนนี้แฟร์ๆเลยครับไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองไม่มีพรรคไหนได้หน้าท่านเซ็นท่านได้หน้าด้วยนะครับในรัฐบาลของท่านนะครับขอให้เอาพรบนี้มาศึกษานะครับเลิกต้วมเตี้ยมเลิกไปโบ้ยว่าเป็นพรบการเงินพรบสิ่งแวดล้อมนะฮะพวกเราอยู่ไม่ได้กับอากาศแบบนี้นะฮะเราไม่ได้ขอกินหรูอยู่สบายเราขอแค่อากาศที่บริสุทธิ์ที่เป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของคนไทยตั้งแต่แรกคลอดนะฮะเราไม่ได้ขออะไรมากกว่านั้นเลย